การบินไทยต้องเผชิญวิกฤตการณ์การบินระยะไกลหรือไม่ นี่คือคำถามที่กำลังเป็นที่สนใจหลังจากที่บริษัทเผยแพร่แผนการเช่าเครื่องบิน แปดถึงสิบ ลำ เพื่อทดแทนเครื่องบินลำตัวกว้างที่ปลดระวาง ซึ่งถือเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจและอาจก่อให้เกิดการโต้แย้งได้ แต่ก่อนที่จะลงลึกเข้าไปในรายละเอียดมาพูดถึงสิ่งที่ส่งผลให้เกิดสถานการณ์นี้ก่อน ในวันที่ สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบนาฬิกาสามสิบแปด นาที นายชัยเอี่ยมสิริ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทการบินไทยจำกัด มหาชนได้เปิดเผยข้อมูลสำคัญว่าบริษัทกำลังจัดหาเครื่องบินเช่าจำนวน แปดถึงสิบ ลำ เพื่อทดแทนเครื่องบินที่ปลดระวางจำนวน เก้า ลำ ซึ่งก่อนหน้านี้บริษัทได้เจรจาจัดหาเครื่องบินเช่าไปแล้ว แต่การเจรจายังไม่ได้ข้อยุติ และมีสายการบินอื่นได้ทำการเจรจาจัดหาไปก่อนทำให้ดีลการเจรจาในส่วนนี้ต้องยกเลิกออกไป แต่ที่น่าสนใจคือทำไมการบินไทยถึงต้องเร่งจัดหาเครื่องบินเช่าในขณะนี้คำตอบคือเพราะบริษัทต้องการสนับสนุนกลยุทธ์การขายตั๋วแบบ Network และสร้างไทยเป็นฮับการบิน ซึ่งเป็นเรื่องที่สำคัญอย่างยิ่งสำหรับการแข่งขันในอุตสาหกรรมการบิน นายชัยเอี่ยมสิริยังเพิ่มเติมว่าการเช่าเครื่องบินครั้งนี้จะเป็นการเช่าระยะสั้นประมาณ หก ปี และหากสามารถเจรจาได้ข้อยุติคาดว่าต้องใช้เวลาอีก หก เดือนนับจากนี้ หรือประมาณกลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า จึงจะสามารถรับมอบเครื่องบินจำนวนนี้และให้บริการได้นี่เป็นเรื่องที่สำคัญ เพราะหากการบินไทยไม่สามารถเช่าเครื่องบินลำตัวกว้างครั้งนี้ได้จะส่งผลให้เกิดความไม่สมดุลระหว่างเครื่องบินลำตัวแคบและลำตัวกว้าง ซึ่งจะกระทบต่อแผนกลยุทธ์การขายตั๋วแบบ Network และการสร้างไทยเป็นฮับการบิน แล้วคุณคิดยังไงกับเรื่องนี้ คุณเห็นด้วยกับกลยุทธ์ของการบินไทยหรือไม่ หรือคุณคิดว่ามีทางเลือกอื่นที่ดีกว่า มาแชร์ความคิดเห็นของคุณกันในส่วนแสดงความคิดเห็นล่างท้ายนี้